บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนาถปิฏฐิเกสะอาราเมตะละโขภควา ภิกขุอามันเตสิภิกขเวติภทันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจัยโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตายะภิกขเว เจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภิภาวิตายะพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมาลันทะ เอกาทสานิสังสาปริปติกัง ขากตาเมเอกาทสะ สุขังสุปฏิสุขังปพุชฌตตินะปาปะกังสุปีนังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตาลักขันติ นาสละอักขิวาวิสังวาสันทังวากมะติสุวะตังจิตตังสมาธิยาติมุติ มุขวันโนวิปัสสีสติอาสัมมุโหกาลังกะโลตีอุตลิงอัปปะ พิวิกันโต ลัมมะโลกูปะโคโหติเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิ ตายะปริจิตตายะสุลมาลันทตายะ อิเมธิเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสันตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกตะเมหิกัน ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปานาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพบุคลาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ อิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกตะเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัมภาอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพบุริสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอนาอริยาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอนาริยาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเทวาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัมเพมนุสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพวินิปติกาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตังปริหารันตุ อิเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสสหากาเลหิทัสสาภรณาเมโตเมตาเจโตวิมุตติสัมเพปุรติมายะทิสาสัตตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปคีมายะทิสายะสัตตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตาลยะทิสายะสัตตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตาลายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพหิทิมายะทิสายะสัตตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัติมายะทิสายะปานาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะทิสายะปานาอัพยาอัพยาปัชชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตาลายะทิสายะปานาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะปานาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตาลายะอนุทิสายะปานาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพหิทิมายะทิสายะปานาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะทิสายะภูตาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะชิตาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตาลยะทิสายะภูตาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตาลายะอนุทิสายะภูตาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะทิสา บุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารายะทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยา อนิคา สุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะ บุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะบุคลาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปัญญาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะ ปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะอัตตภายะภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยา อนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารายะทิอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาปุรัติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาปชิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาอุตารยะทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาปุรัติมายะอนุทิสายะอิ อิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาปชิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาอุตารายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาเหทิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมภาปุรัติมายะทิ ทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรัติมายะทิสายะบุริสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะทิสายะบุริสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรยะทิสายะบุริสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะบุริสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะอนุทิสายะบุริสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะอนุทิสายะบุริสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารายะอนุทิสายะบุริสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะบุริสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหทิมายะทิสายะบุริสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัติมายะทิสายะอริยาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะทิสายะอริยาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารายะทิสายะอริยาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารายะอนุทิสายะ อริยาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพหิติมายะอนุทิสายะอริยะอริยาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพหิติมายะทิสายะอนาริยาอเวลา เวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายทิสายะอริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารยทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารยะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหทิมายะทิสายะทิสายะอนินริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะทิสายะเทวาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะทิสายะเทวาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารยะทิสายะเทวาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะ อาเทวาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะ อเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารยะอนุทิสายะเทวาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะอนุสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารยะอธิทิสายะอมานะอนุสาอเวลาปัจจยาอจิอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะมนุสา อเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปชิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารยะอนุทิสายะมนุสุตาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาปัจจยาอนิคา สุขีอัตนังปริหารันตุ สัมเพเหทิมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะมนุสาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรทิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปชิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรทิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญา อนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตารายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหทิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมาทิยะยะทิสายะวินิปติกาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ อิเมหิทัสสกาเลหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัมเพสังสันตานังสุปีสนังวัชเฉวาอปีฆนายะอุปาคตังวัชเฉวาอนุปาคเตนะสันตาปังวัชเฉวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเฉวาอายะริ ยาทาเนนะวิเหสังวัชเฉวาอวิเหสายะสัมเพสันตาอาเวลิโนโหตุมาเวลิโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหตุมาทุกติต ทุกขิตตาติอิเมหิอัฏฐหากาเลหิสัมเพสันตาเมตายาติเมตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัมภยาสาทะปริยุทาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตาจะ เมตาเจโตวิมุตติจาติเมตาเจโตวิมุตติเมตาลัมมะหาละภาวนานิทิตา บทที่สิบแปดเทว ตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิยานิโน เอตาวตาจะอภเหหิ สัมภตังปุยสัมภทัง สัมเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสังทายะ สีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิละตาโหนตุ คันฉันตุเทวตาคตา สัพเพ buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca yaṃ tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca yaṃ tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และพระธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิด สาธุ